สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะพาเพื่อนๆไปกิน Haidilao กันค่ะ แต่ว่าไม่ได้ไปกินที่ร้านนะคะ จะเป็นการสั่งมากินที่บ้านค่ะ โดยชุดที่เราสั่งมาจะเรียกว่าชุดกล่องสุ่มนะคะ ราคาอยู่ที่ 159 บาทค่ะ แต่เรามาดูกันว่าใน 1 ชุดเนี่ยเขามีอะไรให้เราบ้างนะคะ ตอนที่เราได้มาก็จะได้มาเป็นถุงแบบนี้ค่ะ เขาก็จะเอาอาหารใส่ถุงมาให้เราแบบนี้นะคะ พอเอาออกจากถุงแล้วก็จะเป็นประมาณนี้ค่ะ ก็จะมีเป็นน้ำแตงโม มีซุป แล้วก็มีข้าว แล้วก็น้ำจิ้มค่ะ เดี๋ยวเรามาดูกันแต่ละอย่างเลย อันแรกก็จะเป็นข้าวนะคะ เราว่าเขาให้มาในปริมาณที่เหมาะสมค่ะ สำหรับทานคนเดียวได้นะคะ แล้วก็ต่อมาจะเป็นน้ำแตงโม จริงๆเราสั่งน้ำมะนาวไปนะคะ แต่ว่าหมดเขาก็เลยเปลี่ยนเป็นน้ำแตงโมให้เรารสชาติไม่หวานมากค่ะ อันนี้ก็จะเป็นซุปนะคะ โดยซุปที่เราได้มาในวันนี้เนี่ยก็จะเป็นซุปมะเขือเทศนะคะ รสชาติจะออกเปรี้ยวค่ะ แต่ว่าไม่เผ็ด พอเราตักเข้าปากไปแล้วเนี่ยเราก็จะได้กลิ่นหอมของตัวมะเขือเทศด้วยนะคะ เครื่องเนี่ยเขาก็ให้มาค่อนข้างเยอะค่ะ ก็จะมีเป็นตัวเนื้อหมูสไลด์นะคะ แล้วก็จะมีเป็นเห็ดหอม เห็ดเข็มทองค่ะ แล้วก็มีไส้กรอกให้มาประมาณ 2 ชิ้นนะคะ แล้วก็มีผักมาให้ค่ะ ก็จะมีเป็นผักเบบี้ฮ่องเต้นะคะ แล้วก็ต้นอ่อนผักกาดขาวค่ะ แล้วก็จะมีเต้าหู้ปลาไส้ชีสนะคะ แล้วก็จะเป็นถุงทองไส้ไข่ปลาค่ะ ก็รวมๆแล้วเนี่ยก็อร่อยดีนะคะ ถ้าให้สั่งมากินอีกเราก็จะสั่งมากินอีกนะคะ เพราะว่าลุ้นดีค่ะว่าเราจะได้ซุปอะไร เขาจะใส่เป็นซุปหม่าล่ามาให้เราไหม หรือว่าเครื่องที่เขาจะใส่มาให้เนี่ยมีอะไรบ้างนะคะ ก็ถ้ายังไงถ้าเกิดเพื่อนๆสนใจอยากสั่งนะคะ ก็สามารถดูแอปพลิเคชันที่เพื่อนๆใช้งานอยู่ได้เลยค่ะ แล้วก็ถ้าเกิดสนใจก็กดสั่งมากินดูนะคะ ลองดูค่ะ อร่อยดีนะ บ๊ายบาย อย่าลืมกดติดตามกันนะคะ ขอบคุณค่ะ